กราบนมัสการหลวงตาค่ะ
อ่า
<coughs> ชื่อวรวีนิธิศรีวงศ์เจริญค่ะ
ชื่อวรวีเขาเสียงเขาไม่มีกัน
วรวี มีปัญหาอะไรจ๊ะ
เรื่องการงานค่ะ การงาน
การงาน
การเงิน
การเงิน
ค่ะ
สุขภาพ ปกติ
ปกติ
ท่านเทวดา มีปัญหาเรื่องการงานการเงิน ทำแท้งมาหนึ่งคน เกี่ยวข้องโดยตรงหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละท่านเอ๋ย หากมีเรื่องเด็กเลยนั่นแหละนะ อย่าหวังจะมีความสุขกันแล
อ้าว เพราะฉะนั้นพร้อมที่จะให้ไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะไปเกิดเลยกี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นหนอ
อ่าสิบห้าวันพร้อมเมื่อไหร่
<coughs> ท่านเจ้าคะ หนู ติดปัญหาเรื่องเวลา หนูขอแบ่งเป็นสอง
อีกกี่เดือนอีกกี่เดือน
หนูขอแบ่งเป็นสองครั้งได้ไหมคะ เจ็ดวันกับเจ็ดวันนะคะ
สิบห้าวัน
เนื่องจากว่าในการดำรงชีวิตประจำวันน่ะ
ไม่มีไม่
หนูคนเดียวเลยค่ะท่านพ่อ
เข้าใจฟังให้ดี เธอ เธอก็ดูคลิปมาไม่ใช่เหรอ ว่าส่วนใหญ่เขาก็เป็นเป็นแบบไหน เธอก็ไปลางานบอกว่าต้องขอรอลางานสิบห้าวัน
งานของหนูลาไม่ได้ เนื่องจากหนู หนูทำของหนูเอง แล้วหนูดูแลด้วยตัวหนูเองคนเดียวเจ้าค่ะ ไม่มีใครแทนเลยท่านพ่อ
ท่านเทวดาเขาไม่มีความสามารถจะทำรวดเดียวสิบห้าวันจะทำยังไงได้บ้าง
ไม่เป็นไรท่านเอ๋ย ทำไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรหนา แล้วว่างเมื่อไหร่แล้วค่อยมา
อันนั้นก็จบไปได้ตามนี้ เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์เธอมาทำมันก็ไปไม่ได้อยู่ดี
งั้นถ้าเกิดหนูทำเจ็ดวันแล้วขอให้ สามีใหม่ช่วยทำได้ไหมคะ แบ่งนะคะ
ก็คือให้สามีใหม่ช่วยช่วยแบ่งได้ไหมคะ
อ่าเขาถามว่าสามีใหม่มาร่วมได้ไหม
อย่าเวียงไปเวียงมาเลยเจ้าเอ๋ย กรรมเจ้าเลยโยนให้คนอื่นหนา อย่าเวียงไปเวียงมาเลยค่ะ ไม่พร้อมหนาก็ไม่เป็นไรแล
อ่าของเธอไปจัดสรรชีวิตก่อนแล้วค่อยมาถามใหม่ตามนี้ ไปได้ เพราะว่าเขาไม่มีใครทำได้หรอก ถึงจะบอกไปมันก็ไม่มีประโยชน์เด็กก็ไปเกิดไม่ได้อยู่ดี เธอจะร้องเทวดาก็ช่วยไม่ได้หลวงพ่อก็ช่วยไม่ได้ไม่มีใครช่วยได้ เพราะพลังบุญมันไม่พอเข้าใจไหม เธอไปตัดสินใจตามนี้แล้วกันว่าเมื่อไหร่ที่วางระบบได้มาสิบห้าวันได้เธอก็มาจัดการใหม่ เธอก็จะไม่ว่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ยนะมีอำนาจที่จะไปช่วยเหลือเธอไปแบ่งเธอได้ แต่เป็นเพราะว่าเขาไปไม่ได้
ท่าน
เอาจริงๆนะท่านเอ๋ย ถ้าจริงเลยนั่นแหละนะ ถ้าข้าและท่านนั่นแหละค่ะทำแท้หนาคงไม่ให้มาลำบากกันแล
ใช่หลวงพ่อก็เสกไปเลยก็จบเรื่อง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่ะเข้าใจเธอแต่ว่าช่วยเธอไม่ได้ เพราะมันเป็นกรรมของแต่ละคนเข้าใจเปล่า อ่ะรายต่อไปมา
หนูยินดีมาก่อนได้ไหมเจ้าคะ หนูยินดีที่จะมาก่อน
อะไรนะ มันต้องต่อเนื่อง เธอจะมาก่อนมาหลังก็มีประโยชน์
มาก่อนนี่คือสิบห้าวันหรือว่ายังไงคะ
หนูก็ตั้งใจมาสิบห้าแล้วแต่ถ้าเกิดว่า คือ เด็กๆไม่มีคนดูแลเลย เด็กหนังสือเล็กๆหนูเลยค่ะ
ถ้าลังเลไม่เป็นไรเธอเอ๋ยกลับ
หนูก็อยาก
อ่ะไปก่อนไปก่อนไป
บ้านเลยก่อนนั่นแหละนะ ไปพิจารณาก่อนนั่นแหละครับ
ไปคิดก่อนไป ไปวางแผนก่อนแล้วมาคุยทีหลัง
ให้ลูกชายที่เป็นร่วมพี่น้องกับเขา มาร่วมสักเจ็ดวันได้ไหมเจ้าคะ
บอกว่าไม่ได้เธอจะมาอะไรอีกอ่ะเออ
ต้องเราคนเดียว
เธอไปวางแผนก่อนเธอคนเดียวต้องสิบห้าวันเพราะเธอเป็นแม่เธอเป็นคนทำ เข้าใจเปล่า
งั้นหนูก็ทำค่ะหลวงพ่อ
ตามนี้ไป
งั้นหนูก็ทำค่ะหลวงพ่อ
อะไรนะ
ทำค่ะ
ก็ทำครับ
ก็
วัน
ทำเลยครับ
ทำ
ทำเลย
จะทำให้สิบห้าวัน
ใช่ค่ะยินดีสำนึกผิด
อ้าวตกลงตัดสินใจจะทำแล้วท่านเทวดา
อย่าผิดสัญญาหนา ทำรับแล้วนั่นแหละครับเบียนแบงอีกหนากรรมมึงเพิ่มนั่นแหละเอ่ย
อ่า
ขอเตือนไว้ก่อนนะภพชาตินรกนั่นเลยนะภพชาติตายเพิ่มอีกนั่นแหละครับอย่าคิดว่าแค่รู้ไปแค่นั้นเอ่ย ตั้งสติให้ก่อนให้ดีนั่นอย่าคิดว่าแค่รู้กันแค่นั้นนะอย่าคิดว่ารับปากไปแค่นั้นครับใจเจ้าหนายังไม่สุขรู้กันแล
เดี๋ยวจากเบาก็จะกลายเป็นหนักไปเลย
เข้าใจค่ะ
กรรมภพชาติอีกสี่ท่านเอ๋ยไม่ใช่เลยแค่นี้นั่นแหละนะมาโกหกพระรัตนตรัยอีกคราโกหกท่านอีกหนาใช่ไหมแลในเทวดาอีกละท่านในอีกดวงวิญญาณอีกนั่นแหละเอ๋ยในเราเราผู้ช่วยงานอีกข้างนี้มันเต็มที่ด้วยกันนั่นแหละหนา
อ้าว อ้าวเขารับปากแล้วทีนี้ก็ ชื่ออะไรแล้วก็กินอะไรเอาอะไรบ้างแล้วจะได้จบไปเลย
เรียกหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละนะ
อ้าว
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อ่า
ค่ะหลวงตา
อ่าเป็นชายใช่ไหม
เป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงอ้าวชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกลับกอกค่ะ
ชื่อโอเค
กับกอก
ชื่อกับกอกค่ะ
มึง แซวว่าเปล่าวะ
ไม่ได้แซวค่ะกลับกอกจริงๆค่ะ
กรอบหรือกอก
กรอบค่ะ กิ้งไปกิ้งมานะคะ
อ้าวจะรอดแบบว่ากับกอก
กิ้งไหมคะหลวงตา
อ่าเอาไปเลยบอกรายการรายการอาหารมาก่อน
ค่ะหลวงตากินสลัดผักค่ะสลัดทูน่าค่ะกินสปาเกตตี้ค่ะ
รัด
กินเบอร์เกอร์ค่ะก็แค่นี้แหละค่ะก๋วยเตี๋ยวก็ได้ถ้าหลวงตาเมตตานะคะ
อ่าโอเค อ่าพอ
ค่ะ
น้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
แค่เสียงคือไม่มีอยู่แล้วเขาก็เสียงไม่มียังไม่รู้สึกตัวอีกหลวงตา
เอาใจเย็นใจเย็น อ่าเอาบอกรายการก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุ้นทีหลัง
จ้ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าชุดทหารค่ะ
ชุดทหาร
จ้ะ
ทหารหญิงเหรอ
จ้ะ
ทหารหญิงห้าขวบ
ได้จ้ะ
อ่าปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะหลวงตา
อะไร
ปล่อยปลาไหลยี่สิบตัวค่ะ
ปลาไหลยี่สิบตัวค่ะ
กับหอยขมห้าโลพอแล้วค่ะ
หอยขมห้าโล
โอเค สังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
อ่า จะมาเมื่อไหร่
ไม่มีกำหนดค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เขาตอบก่อน
เพราะในใจมันเป็นอย่างนั้นนะคะ
หนูตั้งใจมาวันที่สิบเจ็ดเดือนหน้า
ตั้งใจว่าวันที่สิบเจ็ดเดือนหน้าค่ะ
สิบเจ็ดพฤษภาเจอหน้ากัน
จ้า
ตามนี้
จ้ากลับกรอบจะรอจ้า
ขอให้โชคดีบ๊ายบาย
จ้า กลับกรอบนามสกุลยิ่งไปยิ่งมาค่ะ
อ่าอ่าอ่า ตามนี้เขาตกลงกันแล้วก็แล้วกันไป
จ้า
วันนี้
จ้า
บ๊ายบาย
จ้าหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
ยังไง
โชคดีอ่าไป
ลาหลวงตาค่ะ
ใจ อ่าไป